สรุปความคืบหน้าเยียวยาเกษตรกรขั้นตอนการจ่ายเงินจากธกส.ดำเนินการถึงไหนเกษตรกรกลุ่มใดใครจะได้เงินเมื่อไหร่ สวัสดีครับ FanFirst Channel คลิปบอกข่าวเล่าเรื่องคลิปนี้เรากลับมาตามมาตรการการเยียวยาพี่น้องเกษตรกรไทยอยู่นะครับเพราะตอนนี้ทางธกส.ก็ยังโอนเงินอย่างต่อเนื่องและวันนี้จะมาสรุปว่ากลุ่มไหนใครจะได้เงินเมื่อไหร่ก่อนไปฟังข่าวฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและอย่าลืมสั่นกระดิ่งที่ช่องให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กันและจะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนข่าวดีๆในครั้งหน้าเราไปฟังรายละเอียดจากข่าวกันครับโครงการช่วยเหลือเงินเยียวยาเกษตรกรที่ได้รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า เงินเยียวยา ห้าพัน บาทเป็นเวลา สาม เดือนกระทรวงเกษตรและสหกรณ์โดยธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์หรือธกส.ได้ดำเนินการโอนเงินให้กับเกษตรกรตั้งแต่วันที่ สิบห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม มาอย่างต่อเนื่องโดยผู้ได้รับสิทธิ์จะต้องมีรายชื่อในทะเบียนเกษตรกรและไม่ซ้ำซ้อนกับมาตรการช่วยเหลืออื่นๆของรัฐบาลและในวันที่ ยี่สิบสอง และ ยี่สิบสาม มิถุนายนนี้ธกส.จะดำเนินการจ่ายเงินเยียวยาให้กับเกษตรกรที่ได้รับสิทธิ์ในกลุ่มผู้ที่แจ้งบัญชีธนาคารอื่นแบ่งออกเป็น หนึ่ง วันจันทร์ที่ ยี่สิบสอง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ก็คือวันนี้นะครับจะประกอบไปด้วยรอบที่หนึ่งของเดือนพฤษภาคมจำนวน หนึ่งหมื่นแปดพันสี่ร้อยเจ็ดสิบแปด รายจำนวนเงินทั้งสิ้น เก้าสิบสองล้านสามแสนเก้าหมื่น บาท รอบที่สองของเดือนมิถุนายนจำนวน สี่หมื่นห้าพันห้าร้อยหกสิบ รายจำนวนเงินทั้งสิ้น สองร้อยยี่สิบเจ็ดล้านแปดแสน บาท สอง ในวันอังคารที่ ยี่สิบสาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ก็คือพรุ่งนี้นะครับจะประกอบไปด้วยรอบที่สองของเดือนมิถุนายนจำนวน หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสี่พันเจ็ดสิบสี่ รายจำนวนเงิน ห้าร้อยเจ็ดสิบล้านสามแสนเจ็ดหมื่น บาท โดยเกษตรกรสามารถตรวจสอบสิทธิ์หรือสถานะการโอนเงินเยียวยาเกษตรกรของตนเองรวมทั้งแจ้งหมายเลขบัญชีธนาคารรับโอนเงินหรือพร้อมเพย์ที่ผูกกับหมายเลขบัตรประชาชน สิบสาม หลักได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เอ็ม โอ เอ ซี ดอท จี โอ ดอท ที เอช แล้วเข้าไปที่เมนูเยียวยาเกษตรกร ดอท คอม สำหรับความคืบหน้าของมาตรการเยียวยาเกษตรกรโดยธกส.ในวันที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ด้านนายกษาปณ์เงินรวงรองผู้จัดการธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรเปิดเผยว่าธกส.ดำเนินการโอนเงินเยียวยางวดที่สองของเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ให้กับเกษตรกรแล้วกว่า เจ็ดจุดศูนย์ห้า ล้านคนรวมเป็นเงินทั้งสิ้น สามหมื่นห้าพันสองร้อยห้าสิบแปด ล้านบาททั้งหมดเป็นไปตามแผนงานที่วางไว้คือสรุปได้ดังนี้จากข้อมูลเกษตรกรทั้งหมด เจ็ดล้านหกแสนแปดหมื่นสี่พัน หนึ่งร้อยสามสิบสอง ราย แบ่งเป็นเกษตรกรกลุ่มที่ หนึ่ง จำนวน หกล้านแปดแสนห้าหมื่นห้าพันสี่ร้อยยี่สิบเอ็ด ราย และเกษตรกรกลุ่มที่ สอง จำนวน แปดแสนสองหมื่นแปดพันเจ็ดร้อยสิบเอ็ด ราย ทางธกสดำเนินการโอนเงินเยียวยาให้กับเกษตรกรไปแล้วกว่า เจ็ดจุดหนึ่ง หมื่นล้านบาท แบ่งออกเป็นเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม โอนเงินให้เกษตรกร เจ็ดจุดสองห้า ล้านราย เป็นเงิน สามจุดหกสอง หมื่นล้านบาท ส่วนเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม โอนเงินให้กับเกษตรกร เจ็ดจุดศูนย์ห้า ล้านราย เป็นเงิน สามจุดห้าสอง หมื่นล้านบาท โดยในกลุ่มนี้เป็นกลุ่มเกษตรกรที่แจ้งบัญชีธนาคารอื่นอีก หนึ่งจุดห้าเก้า แสนราย ขณะที่ข้อมูลเกษตรกรที่กำลังรอตรวจสอบบัญชี เพื่อโอนเงินเยียวยาเกษตรกรมีทั้งสิ้น ห้าหมื่นเก้าพันห้าร้อยสิบเก้า ราย ซึ่งเมื่อระบบตรวจสอบความถูกต้องของบัญชีเรียบร้อย ทางธกส ก็จะดำเนินการโอนเงินให้กับเกษตรกรกลุ่มนี้ทันที ส่วนกลุ่มเกษตรกรที่ต้องส่งข้อมูลคืนให้กับกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นั้น มีทั้งสิ้น สองแสนสองหมื่นสี่พันสามร้อยสามสิบเอ็ด ราย แบ่งเป็นนำกลับไปตรวจสอบสถานะ หนึ่งแสนสามหมื่นสองพันเก้าร้อยห้า ราย เป็นข้าราชการ เก้าหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อยยี่สิบหก ราย อยู่ระหว่างตรวจสอบสถานะยังไม่เรียบร้อย สองหมื่นสองพันสามร้อยเจ็ดสิบสอง ราย นอกจากนั้นยังมีกลุ่มที่ไม่สามารถโอนเงินเยียวยาได้ เนื่องจากเกษตรกรไม่ได้แจ้งเลขที่บัญชี หรือเลขที่บัญชีรับโอนเงินมีปัญหาอีก หนึ่งแสนสี่หมื่นหนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบห้า ราย ที่สำคัญนับจากวันนี้ถึงสิ้นเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ธกส จะดำเนินการโอนเงินให้กับเกษตรกรกลุ่มตกค้างที่ยังไม่ได้รับโอนเงินในงวดที่หนึ่งและงวดที่สอง แบ่งออกเป็นเกษตรกรที่มีรายชื่อให้กับธกสโอนเงินเพิ่มเติมระหว่างวันที่ หนึ่ง ถึง สิบสี่ มิถุนายนที่ผ่านมา โดยระบบจะทยอยโอนเงินงวดที่สองเพิ่มเติมให้กับเกษตรกรกลุ่มนี้ระหว่างวันที่ ยี่สิบสอง ถึง ยี่สิบห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เกษตรกรที่ได้รับสิทธิ์อยู่ระหว่างตรวจสอบความถูกต้องของบัญชีธนาคาร ห้าหมื่นเก้าพันห้าร้อยสิบเก้า ราย หากได้รับคำยืนยันจากธนาคารต่างๆ ธกสจะโอนเงินให้ทันที เกษตรกรที่ผ่านการตรวจสอบสิทธิ์ที่ยังไม่สามารถโอนได้มีทั้งหมด หนึ่งแสนสี่หมื่นหนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบห้า คน เนื่องจากเกษตรกรผู้ได้รับสิทธิ์ยังไม่แจ้งเลขบัญชี เกษตรกรในกลุ่มที่ไม่มีเอกสารสิทธิ์ในที่ดินทำกิน ซึ่งที่ประชุมคณะรัฐมนตรีเมื่อวันที่ สิบหก มิถุนายนที่ผ่านมา มีมติเห็นชอบให้ได้รับเงินเยียวยา หนึ่งแสนสามหมื่นเจ็ดพันเก้าสิบสาม ราย ขณะนี้อยู่ระหว่างการตรวจสอบความซ้ำซ้อนกับสิทธิ์อื่นๆ สำหรับเกษตรกรทุกกลุ่มนั้น สามารถตรวจสอบสถานะการรับสิทธิ์ และสถานะการโอนเงินเยียวยาของตนเอง รวมทั้งแจ้งหมายเลขบัญชีธนาคารรับโอนเงิน หรือพร้อมเพย์ที่ผูกกับบัตรประชาชน สิบสาม หลัก ได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เอ็ม โอ เอ ซี ดอท จี โอ ดอท ที เอช แล้วเข้าไปที่เมนูเยียวยาเกษตรกร ดอทคอม ขอขอบคุณกรุงเทพธุรกิจ ธกส กระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะครับ และนี่เป็นบทสรุปที่พี่น้องเกษตรกรในหลากหลายกลุ่มต่างก็รอคอยการโอนเงินเยียวยาในแต่ละงวด เพราะบางคนก็เป็นงวดที่สอง บางคนเพิ่งจะเป็นงวดแรกที่จะได้รับการโอน ยังไงสามารถติดตามรายละเอียดต่างๆ จากทางธกส กระทรวงเกษตร และที่เว็บไซต์ของกระทรวงเกษตรที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เอ็ม โอ เอ ซี ดอท จี โอ ดอท ที เอช นะครับ เป็นกำลังใจให้กับพี่น้องเกษตรกรทุกครอบครัวให้ได้รับการเยียวยาโดยทั่วถึงกันนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และอย่าลืมสั่นกระดิ่งที่ช่องให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันและจะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนข่าวดีๆในครั้งหน้า สำหรับคลิปบอกข่าวเล่าเรื่องคลิปนี้ FanFirst ต้องลาไปแล้วนะครับ เจอกันคลิปหน้า ขอบคุณและสวัสดีครับ